สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำสูตรน้ำจิ้มหวานนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเด็ก นะครับ น้ำจิ้มนี้ใช้ได้ทุกอย่างครับ จิ้มลูกชิ้น จิ้มปลาหมึก จิ้มอะไรก็ได้ที่คนไม่อ่าไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้ผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นะครับ เพื่อบางคนชอบกินหวานนะครับ อยากกินเผ็ดด้วยกินหวานออกออกหวานมากๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เติมนะครับอ่าแล้วก็มาดูส่วนผสมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ง่ายๆเลยหนึ่งน้ำตาลปี๊บ ตาลปี๊บนะฮะน้ำตาลปี๊บครึ่งโล นะครับ แบะแซครับ แบะแซเพิ่มความเหนียว นะครับ ความหนืดครึ่งโล อ่าส่วน มะขามเปียกนะฮะก็ประมาณหนึ่งกรัมกรัมนี้ก็ยี่สิบห้าบาท นะครับ แล้วก็น้ำ น้ำดื่มนะครับ หกร้อยมิลลิลิตรหรือสองถ้วย นะครับ สองถ้วยตวง นะครับ หรือหกร้อยมิลลิลิตรหรือหนึ่งขวดแบบนี้ขวดละเจ็ดบาทนะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองครับ พร้อมหัวกระเทียมดองเลยเนี่ยแบบถ้วยนี้สำเร็จนะครับถ้วยละแปดบาท นะครับ ต้นทุนก็คือ เทียมดองถ้วยละแปดบาทสองถ้วยก็สิบหก นะครับ อันนี้ก็สิบหก อันนี้ก็สิบหก นะครับ อันนี้ยี่สิบห้าบาท อันนี้เจ็ดบาทนะครับ ต้นทุนไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ทำแล้วได้ออกมาประมาณหนึ่งลิตรครึ่ง นะครับ เก็บไว้ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับทำเสร็จก็ แช่ไว้ตู้เย็น ครับ อ่าต่อไปมาดูวิธีขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นแรกครับ เทน้ำเปล่าลงในภาชนะแบบนี้ นะครับ แล้วก็ เอามะขามเปียก เอามะขามสดเอมะขามที่แกะเปลือกนี่แหละ มะขามเปียก นะครับ ลงไปละลายในน้ำ ถ้ามันละลายช้าก็แช่ไว้สักพักนะครับ ให้มันเปื่อย ให้มันเปื่อยก่อน หรือเราใช้มือขยี้แบบนี้ก็ได้จะได้เร็วเมื่อมะขามเปียกละลายหมดแล้วก็ นะครับ บีบเอากากออก บีบเอากากทิ้งนะฮะ นะครับ แล้วก็กรองครับ เอาภาชนะเอาหม้อต้มมาอีกใบ แล้วก็กรองครับ กรองเอาแต่น้ำมะขามเปียก กรองเอาเศษเอากาก เอาเปลือกต่างๆออกนะครับให้เหลือแต่น้ำมะขามเปียกล้วนๆที่ผมเลือกใช้มะขามเปียกสดก็เพราะว่า มันจะมีกลิ่นหอม นะครับกลิ่นหอมโดดเด่นชัดเจนกว่าน้ำมะขามเปียกที่ทำสำเร็จแบบเป็นขวดนะครับ ถ้าใช้แบบนั้นก็ได้นะครับแต่กลิ่นมันจะ มันจะไม่สู้แบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นน้ำมะขามเปียกที่เขาปรุงแต่งมาแล้วนะครับ นะครับอันนี้ใช้มะขามเปียก สดๆแท้ๆนะครับมันจะได้ กลิ่นได้รสชาติมากกว่าอรรถรสที่ชัดเจนกว่าเมื่อกรองเสร็จแล้วนะฮะ ก็เหลือแต่กากแบบนี้ก็ทิ้งได้ครับ ทิ้งได้เลยมาดูขั้นตอนต่อไปครับแบะแซครับ นี่ถุงมันแตก เลยยากนะฮะ บีบแบะแซเทแบะแซลงไปครับ อืมผสมกับน้ำมะขามเปียก ปึ๊บ อันนี้จะเพิ่มความเหนียวหนืดข้น แบะแซก็ผลิตจาก ข้าว เป็นธรรมชาตินะครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ นี่เลยครับ ผสมน้ำตาลปี๊บเข้าไป จากนั้นก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง ใส่ทั้งกาก ใส่ทั้งกากไปเลยนะครับ เอาวัตถุดิบที่ได้เมื่อกี้นะครับมาตั้งเตาแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะครับ ช่วงนี้ก็ เคี่ยวนะครับให้น้ำมันเดือดให้น้ำตาลให้ส่วนผสมทุกอย่างมันละลายนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ อ่าโดนความร้อนก็เริ่มละลายแล้วครับ ช่วงนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ พยายามเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันไหม้ นะครับ พอกลิ่นไหม้แล้วเดี๋ยวมันจะไม่หอมนะฮะ เปิดไฟเบาเริ่มละลายแล้วนะฮะ นะครับเมื่อน้ำตาล ทุกอย่างละลายแล้วนะครับ ก็ปล่อย เร่งไฟครับ ช่วงสุดท้ายเร่งให้มันเดือด ให้น้ำตาลในนี้เดือด อ่าพอน้ำตาลเริ่มเดือดนะครับ เริ่มเดือดแบบนี้ เดือดฟูแบบนี้ นะครับ เดือดฟูแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยครับ ทิ้งไว้ให้เย็นครับ ทิ้งไว้ในหม้อให้เย็น นะครับ สูตรนี้คือนะครับ ถ้าเอา พริกขั่ว พริกขั่วป่นโรยลงไป โรยผักชีลงไปก็จะกลายเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้น นะครับ หรือเอาน้ำเคี่ยวตัวนี้ นะครับ ไปปั่นใส่ พริกสด โรยผักชีก็จะกลายเป็นน้ำจิ้ม ซีฟู้ดสูตรมะขามเปียกได้เลยนะครับ สูตรนี้คือจะลงตัวเป๊ะเลยนะครับ มีความเปรี้ยวของมะขาม มีความหวานของน้ำตาลปี๊บแปะเซ มีความหวานเอ่อมีความเค็มของ น้ำกระเทียมดอง นะครับ ความหอมของกระเทียมดองของมะขามเปียก นะครับ ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เมื่อทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะครับ ถ้าเอาจะเอาไปใช้ เราอาจจะบรรจุใส่เป็น ขวดบีบซอสวันนี้ก็ได้ครับ แบ่งใช้นะครับใน หนึ่งหม้อนี้ประมาณสองลิตรนะครับไปแบ่งใช้ทีละนิด ถ้าเราไม่ได้ขายเยอะ ไม่ได้ทำเยอะ ไม่ได้เอาไปขาย สินค้าที่เราขายมันไม่เยอะนะครับ เราก็แบ่งใช้ทีละนิด นะครับ หรือจะ ใส่ภาชนะแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้ตักให้ลูกค้า นะครับ น้ำจิ้มนี้เด็กจะชอบมากนะครับ เพราะมันหวานมันเปรี้ยวมันลงตัวนะครับ เด็กจะชอบนะเด็กติดเลยนะฮะ นะครับ ส่วนใครที่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดอยากเพิ่มหวานแล้วก็ตักประมาณสักครึ่งถ้วยในครึ่งกระบวยแบบนี้ นะครับ กระบวยตัวนี้เป็นกระบวยเบอร์เบอร์ห้านะครับ ตักแค่นี้ผสมเข้าไปนะฮะสำหรับบางคนที่ชอบหวาน นะครับ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็เก็บใส่โหลใส่ภาชนะ นะครับ ไปแช่ไว้ในตู้เย็นใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ โอเคนะครับ ถือว่าจบคลิปขั้นตอนการทำน้ำจิ้มหวาน นะครับ สูตรนายชาญ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ